ฝากติดตามช่องปู่เทพ เปิดแอป YouTube แล้วกดที่แว่นขยาย พิมพ์คำว่าปู่เทพ นักบุญ แล้วกดที่แว่นขยายอีกครั้งหนึ่ง แล้วกดติดตามช่องปู่เทพ นักบุญแห่งดินแดนอริยธรรมปราสาทขอมโบราณ ขอบคุณครับ
โอ้ยนี่แหละ
เป็นครู
อืม
เกษียณแล้วนะยายเนาะเอาขึ้นขึ้นอีกนิดนึง
จ้า เกษียณ
ขึ้น
ได้
เนี่ยมาอีก
อีก เออ
เจ็ดแปดปีแล้ว
เนี่ย
โอ้โอ้นอนนอนคว่ำเลย
โอ้ยอย่าอย่าไปแห่งเด้อ
เออเออ
ยายมัน
ยายยายเอาเอาเสื้อขึ้นให้คุณยายผมหน่อยนิดหนึ่งเออ
ยายไม่มีแรง
เออเออเออ โอเคเอาตัวนี้ประมาณขึ้นตัวนี้ก็ได้ประมาณนี้เอานิดนิดหน่อยหน่อย เออ เอาประมาณนี้นะอายุเท่าไหร่ปีนี้
หกสิบหกแล้วค่ะ
หกสิบเฮงแล้วปีนี้ มีโชคลาภวาสนา
สา
เออเออ
ธุ ซื้อลอตเตอรี่ก็บ่ถือ
เออเดี๋ยวกระทึก
เดี๋ยวก็จะถือเดี๋ยวก็ถือว่า
ปู่พา อาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ต่อดวงแล้ว
เดี๋ยวกำในเว้นน่ะดิ
เดี๋ยวทุกอย่างก็จะมีโชคมันแมนบอ
เนาะสะเดาคอเดี๋ยวนี้
สา
เออ
เดี๋ยวกำในเว้น
ไปหมดหนี้หมดสินเด้อ
เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
ครับ
มัน
ลง
ได้เงินอีก
มันก็ค่อยเห็นไปเรื่อยๆ
หืม
ได้เงินได้ทรัพย์อีก
อันเว้นกรรมเฮาหลายมันก็บ่ทันมา
อืม
สาธุ
ยายเป็นไงมั่งเจ็บไหม
ไม่ค่อยเจ็บ
เอาเอาครึ่งหนึ่งจะเอาเบิดครึ่งหมอเอา
เจ้าก็หมดกระดูกบ่มี
เอาครึ่งหนึ่ง แม่น เอาครึ่งหนึ่ง
กระดูก กระดูกบ่มีกระดูกเนี่ยตรงตรงนี้ถูกอยู่
เออ นั่นนะ ไปมานี่มอนีนี่ ไป มันสิซี่มันหามาพุ่นละอาจารย์มันนำลงแห้งๆแล้วก็ใส่อู้ยบ่เจ็บจนไล่ก็เมื่อเบิดเหนียวเบิดเออไปเจ็บแห้งตาก็ออก
คนเห็นงานสิ่งนี้
จ้า แบกผัว
หืม
ผัวเป็นโรคไตขั้นสามแล้ว
เหรอ
อืม
ลูกผู้ดี
เขาไปฟอกด้วย
ไม่ฟอกมือเว้นมือ
แล้วทำไมไม่เอามารักษาถึง
ก็ไม่รู้ไง
เพราะเพราะว่าลูกเขาเป็นข้าราชการเขาบ่ให้มาเฮ็ด
เขาไม่ให้
โอ้
เขาไม่
ทำแบบนี้
ยเขาไม่เชื่อ
ให้ทำเขาบ่เชื่อก็เรื่องของเรา
อืม
เชื่อไปเถอะ
จ้ะ เขาบ่เชื่อก็เรื่องของเขาเขาไม่ศรัทธาก็เรื่องของเขาใช่ไหมตัวเขาก็คือตัวเขาตัวเราก็คือตัวเรา
แม่ไม้ แม่ไม้ไปเจอพ่อไม้คราวนี้ แต่ยายเขาเชื่อผมไงก็เลยไม่ได้ทำให้เนาะยายเนาะยายก็ได้แต่ได้มารักษาตัวครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วแหละ
จ้ะ จ้ะครั้งที่สอง
อืม เวลาเจ็บปวดยายก็วิ่งมาอุ้ยไม่ไหวแล้ว
มาคนเดียวบ่
มาคนเดียว
จ้ะ
ยายเห็นผมออกบูธนะยายเนาะ
จ้ะ
ผมจะไปออกบูธนะผมผมแค่อยู่อยู่เฉยๆนะเวลาเขามีงานของข้าราชการเนี่ย งานวัดผมจะไปออกออก
อืม
จะไปออก
บูธรักษาคนเพื่อเอาบุญไง
เอาบุญ
โดยไม่ได้เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวเลย
เพราะว่าคนเฮานั่นร้อยคนพันคนล้านคนบ่บ่ว่าสิมีมารักษาเขาสิให้มาแต่ละ เขาก็สิเบิ่งอยู่ผู้ทั้งเทิงว่า คนนี้สิรักษาคนใดบ่สิจังสันจังสีบ่เขาต้องมีได้บ่แม่นว่าเขาสิเฮ็ดได้คือหมู่เขาบ่ได้ได้ที่มานั่งจมกระทายาวบ่ได้เบิ่งหนังสือมันบ่แม่นมันต้อง
อยู่ที่บุญเลย
ต้องที่บุญเพิ่นนำเพราะว่าขึ้นไปทางเทิงนี่เขาสิฮู้เพราะว่าตอนนั้นยายเขาเอาขึ้นไปทางเทิง
เออเอาฟัง
มื้อสิบสี่ค่ำสิบสี่ค่ำเดือนสิงหา มื้อเขาสร้างเขาสร้างใหญ่เขามาเอายายขึ้นไป เพิ่นก็ถามเนาะยายอันเจ้าอยู่เมืองมนุษย์เป็นจังไดโอ้ยเมืองมนุษย์ก็ยากลำบากแน่ที่ว่าอันนี้มีแต่คนนั่นมันบ่มีเมืองพ่อคนน่ะก็อยากได้ผู้นี้ก็อยากมี นี่ยายคือจังขึ้นมาก็อยากขึ้นมาแล้วมาหาพ่อกับแม่อันพ่อแม่ยายนั่นเราเป็นโรค เป็นโรคเด็กน้อยเที่ยวนึงนั้นเราบ่ฮู้ภาษีภาษาก็ว่าอยากมาเบิ่งแม่ ไปถามหามันก็มีคนคือสิมีผู้ใหญ่ผู้เสอบตเขาแต่เขาบอกว่าน้ำหมู่เฮาเนาะเพิ่นไปก็ถามหาอันนั้น มีมาถามหาแม่ที่ว่าขึ้นเพิ่นใต้มาโดนแล้วสองปีสามปีแล้วผู้กายยังมาหาเพิ่นว่า ขึ้นไปเขากันพาว่าโอ๊ย คนเราบ่อันนี้เราเป็นบาบาบวมๆนี่ดอกเอาผู้ขาวๆนี่หน่อยคือข่อยล่ะซื้อแม่ใหญ่ใสใช้บำรุงว่า เพิ่นก็ว่าโอ๊ยมีมีมีผู้หนึงเพิ่นว่า คนบ่เต็มบาคนบาบาบวมๆนั่นเขาสิมีห้องไว้ห้องหนึงตัวยายเพิ่นว่าสิเก็บห้องไว้ห้องหนึงมีคนป้อนข้าวป้อนน้ำเพิ่นคนมีบุญเพิ่นว่าเออก็แล้วไปบัดนี้ยายก็ย่างต่ออีกไปที่บัดนี้ย่างไปอีกไปหาแล้วพอตะบันก็เล่าพยายามนั่นแหม่อาจารย์
เออ
เออพยายามมันแพร่แพร่มันแพร่มัดหัวสมัยโบราณแหม่
ครับ
สีขาวสีน้ำเงินเพิ่นก็มัดหัวมาแน่นางมึงมาหยังเพิ่นว่าเนาะข่อยมาหาอีแม่ข่อยตีหาอีพ่อข่อยเจ้าเห็นบ่โอ้ยหมู่บ้านมันใหญ่หาเบิ่งนางเพิ่นว่า
วันไง
มันก็สูงเนาะเขาก็ย่างหาจนว่าฮะบ่เห็นดอกเว้ยว่า
เออ
มีคนบอกว่าคนที่ไม่เต็มน่ะเอาไว้ห้องต่างหากไปป้อนข้าวป้อนน้ำเขายางป้อนเรียบร้อยแล้วค่ะมีคนบอกนะแต่เขาถามเขาเขาก็บอกว่ามีหมูมีหมามีหมดทุกอย่างคือทั้งเฮาได แต่ผลไม้เราไปมันเป็นสีเหลืองบัดนี้ เออเป็นสีเหลืองก็ไป ต้นไม้ผักอย่างมันคือสีเหลืองกูไปลองไปหยิบมันก็น่าไปหยิบหักแปะเนี่ย มันดีอยู่ตัวนี่ว่าขึ้นเป็นสีเหลืองของเขาสีเหลืองงามคือดอกของอุไรแม่ผลไม้ไปเขาเป็นสีเหลืองเขาบอกคือหมูเฮาได แย่ไปก็ถามอีกมีอบตคนหนึ่งคนว่า พรุ่งนี้เพิ่นว่าวันที่สิบห้าสิบห้าค่ำแล้วเพิ่นว่ามนุษย์ คนไหนที่มีญาติเมืองมนุษย์เขาจะส่ง ข้าวของมาให้ว่ามาจดชื่อลงชื่อเลยเพิ่นก็ว่า มาลงชื่อไว้เวลาเมืองมนุษย์เขาสิเอาของให้หมู่เฮาให้มาหับแหม เพิ่นก็เว้าคือว่าก็ยื่นฟังอยู่ที่บัดนี้บ้าเพราะว่า มันแม่นบ่นอว่า เฒ่าย้ายนั่นก็มาคนมามาที่เราคนมามาลงซื้อไว้ลูกหลานเคยอันนี้สังฆทานให้แต่มารับเอาคนก็ว่า
โอ้ย
ถ้าเขมร
เอาแถวมาเอาแหม
ถ้าเขมรเขาเรียกว่าแซนดนตา
นั่นตี
ถ้าสวยก็เรียกว่าข้าวประดับดินเนี่ย
ก็ประดับดินเขาสากแม่เขาสาก
ข้าวสาก พวกมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยากที่ตายไปบนบนบนยมโลกเนี่ยเขาจะให้รับแบบเนี้ยเหมือนเขาพูดนะฟังต่อ
บัดนี้
อย่า
มีมีผู้เฒ่าคนหนึ่งแล้วถือกระตามา นั่นเขาย้ายนั่นมาที่ลาวคนมา
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
มานางด้นจนมามีไล่ซื้อข่อยบ่ มีแต่อบตนะคือบ่ท่านเห็นหรือล่ะคนมาแล้วลูกเต่ามันอยู่จังไดมันจังบ่ส่งอันนี้เขาคงแกล้งมาให้พ่อหมู่เขาก็จังเฮ็ดหลุดๆอยู่หลายเท่านั้นเท่านั้นเท่านึงนั่นได้หลายนะโอ้ยลูกมึงว่าเอามาให้มึงก็สร้างก่อนมึงกินน้ำกู้แล้วก็ว่าเนาะภาษาเขาว่าแต่เขาบ่ว่าน้ำหมู่เฮาไดคนละภพละชาติเขาบอกน้ำเฮาคือสิบ่เห็นเฮาก็ไปยืนฟังเขาเว้าอยู่บัดนี้มาน้ำเฮาก็ได้เฮาสิแบ่งให้บัดนี้เราโอ้ยเฮาบ่เอาดอกบัดนี้เราเกรงใจว่าเราหน่อยใจไงที่ว่าลูกเต้าคือบ่เฮ็ดสังฆทานเฮ็ดหยังอุทิศไปให้เราก็ถือกระตาเปล่าไปเมื่อบัดนี้เฮาก็เหลือต้นเหลือต้นเขาโอ้ยถามเขาก็บ่ปากถามเขาว่าหมูหมาเขาก็มีคือเฮาแต่ว่าเขามันบุว่ามันสิกัดกูบ่ว่าหมานี่ กันแม่นหมากัดกูผู้ใดสิไล่ให้เนาะเขาก็บ่เว้านำเฮาได้เออบัดนี้มีคนหนึ่งเพิ่นบอกว่าโอ้ยกูอยากลงไปเมืองมนุษย์อีกจักเทื่อนึงก่อนเพิ่นว่ามีบักน้อยๆเติบเนี่ยเนาะอายุยี่สิบกว่า บัดนี้คนเฒ่าคนหนึ่งเนี่ยเราสามอบตสี่สี่สิบสิบมาห้าสิบแบบนั้นมึงสิลงไปหยังเมืองมนุษย์มึงขึ้นมาแล้วเพิ่นว่าก็อยากลงไปเบิ่งอีกว่ามันเป็นจังไดวุ่นวายบ่เพิ่นว่า ก็แล้วแต่เพิ่นว่าบัดนี้มีจ่ายมผู้บ้านคนหนึ่งคนหนึ่งโจกกระเบนใหญ่ๆเนาะเพิ่นก็เว้าขึ้นมาว่า อัน อันนี้ขึ้นมาแล้วสิลงไปเฮ็ดหยังมึงสิไปล้างจังไดเพิ่นก็ว่าสิไปล้างจังไดบัดนี้
<laughs> ดูจริงเลย
บักไอ้น้อยมันมา ไป ไปล้างเด็กน้อยคือเก่าตัวจังไดอยู่ดอนเพิ่นว่ามีบักหนึงบักสี่สิบนั่นว่าไปกูสิไปล้างคนเฒ่าล่ะประมาณ ดูข้าวเดียวกูก็ได้ขึ้นมาพี่อีกเพิ่นก็ว่า
เออ
เออ จ่ายังมีว่านะถ้าจะไปก็ไปจะส่งไปก็ไปกันไปถ้าไปอยู่ก็อยู่กับลูกหลานเผ่าตัวเองสายเลือดตัวเองนะถึงจะอยู่ได้ นี่เขาก็ว่า
เออ
คนอื่นไปอยู่ไม่ได้นะคนว่าคิดจังไดนอกบ่นี่ลูกหลานเมืองมนุษย์มันมีคนม่านคนทองแต่งงานใหม่บ่สิดีติ้งลงไปคนก็ว่านี่คือควรนี่ก็นั่งฟังด้นจนว่านี่คนบอกกันนั้นโอ้ก็ว่า ด้นจนว่าข่อยฝันจนว่าข่อยเมื่อยมันก็เมื่อยขึ้นมาก็ตุ้ยว่า
แล้วก็แค่ข้างดู
ย่างหาจนว่าบ่เห็นดอกคนก็ว่าบ่เห็นดอกพ่อแม่จะบ่เห็นดอกบัดนี้
แล้วก็นี่ นี่ไป
บัดนี้ว่าลงมาเมืองมนุษย์แล้วบอกเขาเด้อเพิ่นสิเฮ็ดบาปเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังก็ให้เขาระมัดระวังไว้แน่เจ้ามาเห็นและบ่นั่นต้องแดงพวกเขาขางัวขาควายเห็นบ่นั่นเขาเอาคืนเพิ่นว่า แท้ข้อกล้วยกล้วยมันก็เอาคืนของเฮาเฮาบ่ได้เฮ็ดอุทิศให้เขาเด้เขาก็มานำเอาเขาก็เจ็บกับบัวบัดนี้เอาไปยิงนกยิงตึกดากมันบัดนี้เฮาป่วยดากเฮาเน่านั้น ของแท้เด้นั่น เออเฮายิ่งด่างนกนกด่าขาดเฮาไปนอนป่วยข้าวเดียวก็กดทับเพิ่นว่านั่น
อืม
ตัวนั้นของแท้ได้ยิ่งด่างนก
เออ
บัดนี้ผัวข่อยนั่นแทงข้องัวข้อกล้วยหมอเขาเจาะข้อเพิ่น
เออ
เจาะข้อกันน่ะก็เจาะข้อกันนี่เพิ่นแทงงัวแทงควาย
เออ
สมัยต้อนหามงัวบัดนี้เพิ่นก็ใส่เรื่องผัวข่อยนั่นเขาปาดหามออกเหลือหามอันเดียวซุมือ
เออ อ่ะโลกกรรมจริงๆแกพูดถูก
นั่นโลกำเพิ่นต้อนงัวต้อนกล้วยปาดหามสมัยตะกี้เขาแก้บ่สมัยราคาสิบสลึงนั่น
ตอน ตอนนี้ก็ได้มาเจอตัวเอง
ยังค่าย บัดนี้เพิ่นก็ปาดหามผัวข่อยเหลือหามข้างหนึ่ง
โอ้เจ็บ
สุดไหมยาย
เอา
สุดอยู่
บ่ให้เชื่อข่อยก็น่าเชื่อได้ผ
เออู้
ใดบ่เชื่อก็ฟังไว้เด้อพี่น้องเอ้ย เฮาอย่ามาเฮ็ดบาปเมืองมนุษย์พ่อขากะกาแต่ว่า
มันเจ็บ มันเจ็บอยู่หนัก
เออ
โหสิกรรมให้เขาเฮ็ดบุญให้เขานำเฮาก็กินเขาอยู่แล้วคือเป็นเฮาเฮาสิให้เขากินเฮาบ่เฮาก็บ่ให้เขากินแม่นบ่ล่ะเขาเกิดมาก็มีมามีอดีตชีวิตคือกันกับหมู่เฮาทุกอย่างนั่นล่ะคือหมู่เฮาไปขาหมู่เฮากินเฮาก็บ่ยอมคือกันแล้วบัดนี้เพิ่นก็ว่าลงไปย้ายให้เจ้าลงไปบัดนี้ไปบอกเขานำในเด้อผู้ใดเขาสิเชื่อก็เชื่อเขาบ่เชื่อก็แล้วเพิ่นว่าจ้ากันหน่อยก็สิไปบอกเขาล่ะว่าให้เขาทำความดีอันใดสิ่งที่ดีก็บอกเขาเว้าเขาบัดนี้ว่าเห็นบ่เจ้ามาเห็นแล้วเจ้าลงไปจะไปบอกเขาเด้อบัดนี้ บัดนี้เพิ่นว่ามีคนตายหาให้หมู่เฮาให้ เฮาก็เลยว่านี่เจ้าบ่ให้เขาให้จังไดเขาฮู้ว่าแต่คนนั้นเขาตายจากหมู่เฮาแล้ว ก็เขาบ่ฮู้ว่าหมู่เจ้าไปแห่เอาเด้ ทั้งเท่าสวรรค์นี่เขาขึ้นลงมาแห่เอาตัวอาจารย์
ครับ
เออเขามีเด็กน้อยๆหัวจุกมีมีอุ้มไหเงินคนหนึ่งไหทองคนหนึ่งก็มีเสื้อผ้าในไปองค์บริวารของเขาเขามาแห่ตัวเป็นเกี้ยนแหม
โอ้
เขามาแห่เอาหัวไปบัดนี้หัวบัว คนนี้ญาติเมื่อนี่ใต้เมื่อก็ให้นำว่าเขาใต้แต่ว่าทั้งบุญก็ว่าร้องไห้ทำไมมนุษย์โง่คนมา เขาว่าโง่จังไหนเขาว่าเขาพี่น้องเขาใต้เขาก็ให้นำที่คนใต้แม่นบ่ล่ะ
อืม ร้องไห้เสียดาย
เอาให้เสียได้บ่อยากให้ใต้บัดนี้ทั้งบุญเขาก็หู้ที่ว่าบางอีนี่มันมีบุญเขาก็มาเอไปก็เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้าเมียนป้อนเขาป้อนน้ำเขายามนี้เขาก็ไปพุ่นมองดีๆพุ่น เออมองในเฮ็ดสวนก็ซุกไปพุ่นที่บอลกระกระทาท้องแดงก็เดือดกุกกุกกุกอยู่บ่ได้เฮ็ดหยังสันงัวมันก็มาเอาที่มันก็แทงเมื่อห้อยจังไดกับมันจังซั่นมันก็มาเอาคือกันไหนข่อยไปยื่นเบิ่งเจ้าว่าข่อยอุสลาใจข่อยลงมานี่ก็มาบอกหมู่เขาว่าพี่น้อง จังสันจังซี่ได้อว่าขึ้นไปแล้วก็ว่าอุ๊บ่เชื่อดอกมึงเว้าโง่เพิ่นว่าเอาเออสาธุก็แล้วแต่ผู้ใดบ่เชื่อผู้ขาก็แล้วแต่ของเรื่องของเจ้าเด้อว่า
เอาแสดงว่าเคยตายแล้วบอก
มาถือกับผัวเจ้าของ
ตายจริงๆนั่นแหละแต่มันฟื้นถ้าเขาไม่มาส่งก็ตายเลยดิ
ข่อย
บอก
เออ
เขาเอาข่อยขึ้นไปยังว่าเบอร์สิบสี่คำ
โอ
เดือนสิงหานี่
้
เขาสร้างมาคือเขาสร้างไงนี่
อ๋อตายแล้วฟื้น ยายตายแล้วฟื้นบ่ยังไง
แต่ไม่รู้สึกว่าตัวเองตายเหมือนนอนฝันน่ะ
เมื่อนอนฝันไปเขาขึ้นผ้าย้ายขึ้นไปทั้งเทิงนี่
อ๋อ ครับ
จ้ะ
ยังดีนะไปยังยังดีนะไปแป๊บเดียว
ขึ้นไปจะมาบัดนี้ บัดนี้เพิ่นให้ไปสิลงเมื่อทรงเพิ่นมา
เออ
เพิ่นก็ให้ข่อยลงบันไดปึ๊บปึ๊บปึ๊บขั้นสุดท้ายมันเป็นไม่ได้ท้องไหนขึ้นไปไหนขึ้นงะเข้าเดียวขึ้นง่ายจนมาปึ๊บปึ๊บไปเขาก็มามาหาเขาก็มาถามบัดนี้บัดเขามาส่งเขาก็มาส่งบัดนี้เหยียบกันสุดท้ายที ตึ๊ดจริงๆข่อยคงเมื่อเกิดนึกว่าได้ผัวนอนก็จึงบ่มาสู้กันแม่ข่อยข่อยพันจนมาแม่เฒ่าว่าข่อยคงเมื่อข่อยก็ตีสองข่อยก็ลุกไหวผัวบ้างข่อยยันข่อยลืมเฮ้ยกินหลายพันหลายเพิ่นว่าปูนเพิ่นว่าข่อยข่อยแล้วแต่สาธุเจ้าบ่เชื่อบัดนี้
อีกข้างหนึ่งยาย
บัดนี้เจ้าจะพาสัตว์ตัดชีวิตจะปาดข้อไก่เด้อเฒ่าว่าข่อยขึ้นไปทั้งเทิงข่อยเห็นแล้วคือเจ้าเห็นบ่น่ะเจ้าไปปาดข้อไก่เห็นบ่ก็ปาดข้อไปพอก
เอาแล้วคนที่เคยทำไปแล้วล่ะ
เออก็เอาหัวสีเหมือนผมพาทำเมื่อกี้ไง
ไตไง ปาดข้อข้างนี้แล้วก็ปาดข้อข้างนี้ผัว
โอ้โหสิแล้ว
เออ
ข่อยนั่น
ใช่ไหม
เออต่อไปก็ทำน้อยลงไง
เออ ดากเพิ่นก็เป็นกดทับสามปีรักษา
อืม ทำกับความจิ้มเลยเนาะ
เออกินสัตว์กินผักดีกว่ายาย
หาปี อืมนอนเจ้าสิเจ้าเห็นดากกบอืม
กินผักกินไข่ดีกว่านะ
เราเป็นหมดทุกอย่าง ไปป่าเขาให้ไปต้อนมวยเขาสมัยต้อนกล้วยสมัยตะกี้เขาก็ให้ต้อนเขาไปป่าน้ำไปอยู่ที่เกต ใส่เลือดอยู่บ้านนี่สองถุ่ม มันใส่เลือดหน่วยสมองข้าวเห็นบ่ค่อยหำบ่เขาผู้สี มันสิไหลลงไปค่อยบ่มีเลยอ้าวลามกเนี่ยค่อยไปคือกับปิ้งน้อยๆนี่ค่อยมันหนีมันมันแรงค่อยใส่หำสองปีไปหาหมอเจ้าท่านนะทำไม่ได้หรอกยายว่าปากคือปากปิ้งค่อยเราบ่มีเลยมันดึงหำมันดึงไปเบิดซ้ำบ่เขาผู้สีเข้าใจบ่เขาผู้สีน่ะหมอมตำนานทีไปหอสีเกค่อยพาเอาขึ้นรถบัดนี้ยายไปศรีสะเกษยายไปด้วยไหมก็ไปด้วยตัวกับผัวเนาะฮะวางสิไปบัดนี้ไปเฮาขึ้นรถวะคุณหมอบ่ไปน้ำยายติเป็นหยังรถผี
โดดที
รถกูสีพระกยานผีเนี่ยเนาะ เอาคน เอาคนยานนะไปน้ำป่าเนี่ยป่ายานผีเป็นยานผียังยานผีในรถเหรอรถขนผีรถคนตายเฮาก็ว่านะ เอาคนจังซี่เนาะมันก็นั่งไปผ้าไปบัดนี้ คุณหมอใส่เลือดแล้วเจ็บแม่งทรมานอันนี้เฮ็ดให้เราแน่นี่ถ้าหมออุทุมพรหมอตาตั้นเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นว่า ครับรอคิวก่อนครับเพิ่นว่าอุ้ยตายผัวกูน่าเลยอุ้ยตายครับผัวกูตายครับผมว่า ฮอดสี่ทุ่มบัดนี้เฮาจะเป็นจังไดหายใจบ่ออกดอกสิตายแล้วนะเฮาก็เอามือไปลูบที่ก็จะว่าบ่ฮู้บ่ฮู้ทางเอาเขาเอาออกหามมันลงแหมใหญ่แหม มาลูบลูบก็พอจำนั่นดิบัดนี้พอแต่ห้าทุ่มครึ่งเขามาบัดนี้ เขามาอีกเขาเรียกเขาก็มันมีทางตัวล่ะ มันมีทางเขาก็ดึงขึ้นแรงมันก็อืดอืดอืดบัดนี้มันจะได้ลูบขึ้นมันจะไข้แน่จังได๋ไปพาบัดนี้ โอ้ยแน่นอนเด้อ
บาปของการตอนตอนวัวตอนควายตอนหมา
ตอนงอตอนกล้วยนะ ตอนมา
จับยางรัดไข่หำหมาไข่หมายางรัดเป็นกรรมเนี่ย
เออใครหามันนะ บัดนี้ เทือที่สองไปมาปาดหามออกที่มามีอยู่หามเดียว
เจ็บไหมยาย
แล้วตอนน้ำมาเราปาดหามแต่เฮ็ดหยังเมียแต่กี้ข่อยไปต้อนงัวต้อนกล้วยให้เขาคนมาปาดหามกล้วย
แท่งดั้งหมางัวทั้งห้วยแท่งข้อขา
โอ้ ข้อเราก็แท่งสองเทือเนาะอาจารย์
ก็เลยกลายเป็นบาปยายก็เลยมาเล่าสู่สู่พี่น้อง เอฟ ซี ฟังนะ
ของเท
มันเป็นเป็นเรื่องจริงกรรมกรรมติดจรวดจริงๆนะ
เป็นเรื่องจริงได้นี่ กำ บ่ได้บ่ได้ว่าขี่เรือขี่หยังดูเห็นแน่นอนเลยจะว่าเฮาย่านแต่สมมุติว่ายายเอาป้าไปขาแน่อืมเขาก็ว่าอะไรละ เออไม่หันละเอาฮักบ่บอกว่าจังซั่นจังซี่เขาทั้งเทิงเขาสร้างมาเนาะแต่ป้าเขาก็มีชีวิตของเขามีจังซี่บัดนี้เฮาไปฆ่าเขาบัดจังไดเนาะของเฮาบัดนี้โอ้สิกรรมให้แน่เด้อบางเทื่อ
ดีขึ้นไหมยายเป็นไงบ้าง
ตะกี้เฮาบ่งเฮาก็ฆ่าซ่าฆ่าซ่าติเนาะ
เบาไหม โอเค
ขาทำบุญไปวัดเป็นขาบ่ได้ไปวัดมันก็บาปคือกันไดอืมเฮาก็
เบาๆนะนี่
เบาๆ
ทำบุญไปนำแต่เล็กแต่น้อยเพื่อฝากธนาคารไปละ
อยากให้เบาๆนี่แหละเพราะว่า
เดี๋ยวไปเนี่ยก็ไปหยาดน้ำเขาก็
เบา
เบาอยู่
ใส่บาตรหยาดน้ำเจ้ากรรมนายเวรนำไดมานี่เฮาต้องใส่บาตรนี่ก็ใส่ซุมื้อหยาดให้อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรนำ
ตื่นในแถบานนะ
ทั้งหมูหมาเป็ดไก่ล่ะหมูต้องเทื่อก็แต่งงานเจ้าหมูมาขาสามโตเจ้าเฮ็ดบุญให้เขาบ่เจ้าบ่ได้เฮ็ดนั่นละ
เออค่ะ ถ้าเขมรเขาทำอยู่
ทำอยู่แต่เราพวกเราไม่ค่อยอยากทำเราไม่ค่อยเชื่อ
เขมร
ไม่รู้จักคำว่าบุญ
เขมรก็เห็ดอยู่
ไม่รู้จักคำว่าบาปเนาะยายเนาะ
จ้า
เพราะเขาเห็ดเห็ดแล้วเขาก็เอากระดูกหมูกระดูกหมู
เขาเรียกว่าบางสกุล
มีกระดูกหมูเฮ็ดบางสกุลเฮ็ดมีมีหมอนมีเสื่อมีเงินใส่ซองให้
อืม
เออ
พระสังอนิจจาให้พระตรวจน้ำสังอนิจจา
พระกรวดน้ำสร้างนิจากรวดน้ำอิมินาให้
จ้าเฮ็ดจังซั่นตัวหมู่ข่อยต่อยแต่งงานลูกข่อยก็เฮ็ด ข่อยแต่งงานข่อยก็เฮ็ด
มันเป็นชะตากรรมมันเป็นภาวะบาป
จ้าแม่น บุญหมู่เฮาที่เฮ็ดบุญแต่ว่าชีวิตนะเขาตายเอามาฆ่าเฮากินนะ
โอเคยายพักผ่อนก่อนเด้อ
จ้ะ
โอ้
โอเคคุณยายจะกลับเลยไหม
อาบน้ำอยู่บ่
เออจามน้ำมนต์ให้ก่อนไปพร้อมกันเปียกนะ
ไปอาบก็อาบพร้อมกันจ้า ไป
ไป
เปียกไปไปเปียกร่มจังเย็น
เปียกอาบน้ำเสร็จแล้วก็รอปู่สักครู่เด้อปู่จะพายูทูบเบอร์ไปวัดแป๊บหนึ่ง
จ้า
อาบด้วยกันบ่
เอออาบด้วยกันหมดนี่แหละ
จ้า จ้า
โอเคว่ะ
โอ้ย
เซเลยไหมยาย มันวินนะ
รอสิ
จ้ะยายยายไปเอากางเกงออกก่อน
เจ้าทนเจ็บได้เจ้าก็เศร้าหลายย่าคือข่อยนั่น
ต้นเหลือน้อย
ทน
น้ำดื่มที่นี่เด้อนะน้ำดื่ม
บ่เชื่อห้ามลบหลู่ของแท้
เป็นเกร็ดเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะเปอร์
ครับ
ฝากฝากเป็นอุทาหรณ์ให้กับ เอฟ ซี ด้วยความฝันของของของคุณยาย
ยายลำไย
ยายลำไยนามสกุล
นามวง
นามวงเนาะ
จ้ะ
เป็นความฝันเด้ไม่ใช่ว่ายายแกอวดตลีอยากดังไหน
ต้องฝาก บ่บ่แม่นเฮาจากว่าว่าใด
ขอปาดนะครับ อยากสื่อให้พี่น้อง
จ้าจากพี่น้อง
ได้รู้ว่าบุญบาปนรกสวรรค์มีจริง
มันมีจริงนะพี่น้องเด้อ
ไม่งั้นไม่มีพระพุทธเจ้าครับ
จ้ะ มันมีจริง
ถามบ้านเลขที่ด้วยบ้านบ้านอะไร
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
บ้านบ้านเลขที่เก้าสามหมู่สามบ้านหนองฮะ
สามสิบสามที่เฮาเลย
จ้ะ สามสาม <laughs> อ่ะตอนนี้ละ
ครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะ